เรากลับมาในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานการณ์ที่เกาะเสม็ดเรื่อง
ครับ
ครับ
น้ำมันดิบรั่วนั้นทางด้านของบริษัท พี ที ที Global Chemical ได้ออกแถลงการเป็นฉบับที่ สิบ แล้วนะครับบอกว่าพนักงานจิตอาสา พี ที ที จี ซี เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่เช้าร่วมกับกำลังพลจากกองทัพเรือ สามร้อย นายมีจิตอาสาจากพันธมิตรและผู้มีจิตอาสาจากหลายหน่วยงานเข้ามาสมทบได้แก่บมจ.ปตท หกสิบ คนสมาคมเพื่อนชุมชน ยี่สิบ คนอสม ห้าสิบ คนอพปรระยอง ร้อย คนกรมอุทยาน สี่สิบ คนบมจ. ไอ อาร์ พี ซี ห้าสิบ คนและพนักงานกลุ่มบริษัท พี ที ที จี ซี อีก สามร้อยสี่สิบ คนนะครับก็เป็นพันกว่าคนนะวันนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็ขอแสดงความขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเป็นอย่างดีทั้งในการขจัดคราบน้ำมันและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมนะครับ ส่วนทางด้านของคุณไพวรินทร์คุณไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้พูดถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับบอกว่า ทางด้านเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนได้ทำการกำจัดคราบน้ำมันที่ถูกพัดมาติดชายฝั่งที่อ่าวพร้าวเสร็จสิ้นหมดแล้วโดยหาดทรายมีความสะอาดทรายมีสีขาวซึ่งปตท.จะเร่งฟื้นฟูเม็ดทรายทุกเม็ดในอ่าวพร้าวให้กลับคืนสู่สภาพเดิมภายในสามวันนับจากนี้ส่วนคราบน้ำมันที่ติดอยู่ในโขดหินซอกหินจะเร่งกำจัดให้หมดลงในอันดับต่อไปนะครับ เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงของการกลับคืนสู่สภาวะปกติของอ่าวพร้าว
ครับ
ปตท.ได้จัดทำการถ่ายทอดสดแบบเรียลิตี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ด้วยการติดตั้งกล้องโทรทัศน์เพื่อถ่ายทอดสดสภาพแวดล้อมบริเวณอ่าวพร้าวทุกมุมมองผ่านเว็บไซต์ของปตท.คือ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที จี ซี กรุ๊ป ดอท คอม ท่านผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที จี ซี กรุ๊ป ดอท คอม ติดกันเลยนะครับและผ่านโทรศัพท์มือถือของค่าย เอ ไอ เอส เหมือนกับการถ่ายทอดสดเรียลิตี้โชว์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามติดเจมจิหรือเจรายุตั้งศรีสุขยังไงอย่างนั้น
อืม
อืม
โอ้โห
เมื่อสักครู่ผมลองเข้าไปดูแล้ว ดูแล้วมันแบบมันมืดๆอ่ะ
เป็นไงฮะ
เหมือนเอากล้องตั้งไว้แช่เฉยๆ แล้วก็เหมือนถ่ายออกมาจากในห้องพักที่มีกระจกกั้นอยู่แต่เขาบอกว่าเป็นการทดสอบระบบอยู่อะนะฮะ
อืมอืม อืม
นี่ฮะ
นี่นี่แหละฮะ
อันนี้ภาพสดนะฮะ นี่ก็แบบ
มันกลางคืนน่ะ
เหมือน มามันมืดมองไม่เห็น เหมือนอยู่ในห้องแล้วก็มีกระจกกั้น แล้วก็เห็น
ถ่ายมาอีกที
เห็นแต่คนเดินไปเดินมา ก็เหมือนกับเป็นการทดสอบระบบอยู่
อ่าก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองดูอีกทีดี
ดู
อืม
ไหมฮะ
อีกที
อืม
เออว่าว่าอย่างที่ท่านไพลินบอกหรือเปล่าว่าตอนนี้สะอาดเลยทรายเนี่ยสีขาวเลย
ครับ
นะฮะ แล้วก็ส่วนเรื่องของ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนกับสภาพแวดล้อมนะครับประชาชนที่ได้รับผลกระทบก็สามารถแจ้งเรื่องขอรับการช่วยเหลือได้ที่ศูนย์อำนวยการที่จังหวัดระยองนะครับ ที่เป็นหน่วยงานหลักในการรับเรื่องร้องทุกข์ส่วนเจ้าของธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารในบริเวณอ่าวพร้าวแม้ว่าจะถูกยกเลิกจองห้องพักจากนักท่องเที่ยวแต่ไม่มีผลต่อรายได้ครับเพราะอะไรเพราะคุณไพลินบอกว่าปตท.เราได้เหมาห้องพักทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปกำจัดคราบน้ำมันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเลยแล้วก็สั่งอาหารเพื่อแจกจ่ายกับเจ้าหน้าที่จึงไม่ทำให้รายได้จากธุรกิจเสียหายมากนัก
อืม
อืมแต่
จริงไหมอันนี้ต้องต้องถามทางรีสอร์ทต่างๆที่พักต่างๆโรงแรมต่างๆในบริเวณอ่าวพร้าว ว่าทางปตท.เหมาเลยเปล่า
มันจะทดแทนกันอย่างนั้นได้เลยเหรอ
เหมาเลยนะฮะ <laughs> นี่ฮะแล้วก็แบบคือแทบจะไม่มีผลกระทบเลย
อืม
ก็เปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวเป็นพนักงานปตท.ที่ไปเก็บกู้นี่แหละฮะ
อืม
อืม
แต่ว่านักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเนี่ยเขาจับจ่ายซื้อของนะ
ครับ
พนักงานปตทไม่ไม่มาถึง
เลี้ยงข้าวแล้วก็สั่งอาหารจากเนี่ยเขาบอกสั่งอาหารจาก
เออ
ผมว่ามันแทนกันไม่ค่อยได้นะ
แล้วอย่างพวกที่ขายอาหารทะเลเนี่ยวันนี้ก็มีข่าวแบบโอ้โหยอดขายตก
ครับ
นะฮะ ถึงแม้ว่า แหล่งของอาหารทะเลที่จับมาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในจุดที่มันมีปัญหาก็ตามเนี่ยนะฮะอย่างที่ตลาดบ้านเพเนี่ยปกติมีคนไปหาซื้อพวก อาหารทะเล แล้วก็วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถาม พ่อค้าขายปูนะฮะกุ้งปูปลาเนี่ย บอกว่า ทุกวันนี้เนี่ยเวลาขายมีแต่คนถามว่ามันปูมันสดไหมมันมีสารพิษปนเปื้อนหรือเปล่าขนาดแกะกระดองปูให้ดูสดๆว่าไม่มีคราบน้ำมันเนี่ยเขายังไม่กล้าซื้อเลยนะฮะ
อืม
แหมแล้วต้องเป็นปูด้วยนะอย่างอื่นก็ไม่ได้
ก็ต้องแกะกระดองออกมาดูไง แล้วแล้วอย่างแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อาหารทะเลนะ
ครับ
ก็ยังบ่นเลยบอก ยอดขายเนี่ยตกลงไปครึ่งหนึ่งปกติขายได้วันละประมาณพันหนึ่งทุกวันนี้ขายได้ห้าร้อยบาท นะฮะเพราะว่าคนมาเที่ยวเกาะน้อยลง
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะฮะคุณสมสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์เขามีโครงการนี่นะฮะ จะมีโครงการก๊อกแก๊กทัวร์นะครับเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยว จะจัดแพ็กเกจเสริมด้านการท่องเที่ยวนะฮะก็จะเชิญชวนจิตอาสาให้มาพักที่อ่าวพร้าวพักที่อ่าวพร้าวเลยนะฮะด้วยความสมัครใจ ก็จะเป็นจิตอาสาที่อยู่ในหลากหลายสาขาอาชีพนะที่มาช่วยงานมาพักที่อ่าวพร้าวโดยทางกระทรวงก็จะนัดแนะเป็นพิเศษให้แล้วก็จะมีอาหารทะเลสามารถรับประทานได้มาคอยให้บริการด้วยโดยไม่ต้องตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่ามันโอ้โหนานไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับซึ่งจะสามารถดำเนินการได้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเตรียมห้องพักเอาไว้
ครับ
สองร้อย ห้อง นี่นะฮะสองร้อยห้องก็ให้จิตอาสาไปพักพักที่อ่าวพร้าวเลยนะฮะ
อืม
ก็แก๊กทัวร์
วันนี้นะฮะคุณเข็มทองโมราชนะฮะ ผู้ก่อตั้งกลุ่มเด็กรักป่าจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยภรรยานะครับก็คือคุณอาริยาโมราชนะครับ ทั้งคู่เนี่ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้ประกาศคืนรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับซึ่งมีบริษัทปตทจำกัดมหาชน เป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัลนะครับโดยจะนำไปคืนให้ที่สำนักงานใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับสองสิงหาคมแล้วก็นัดแนะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคยได้รับรางวัลอีก
ครับ
คุณเข็มทองบอกว่าอีกประมาณสิบกว่าคน ให้ไปคืนรางวัลด้วยนะครับคุณเข็มทองเนี่ยตั้งกลุ่มคืนรางวัลลูกโลกสีเขียวทาง Facebook ด้วยนะฮะโอ้โหตั้งตั้งแต่เมื่อวานฮะ
อืม
โดยมีสมาชิกที่เคยได้รับรางวัลเข้ามาร่วมประกาศเจตนารมณ์ในการคืนรางวัลหลายคน แล้วก็คุณเข็มทองนะครับก็ใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไรอะไทยทอง ทองไทยเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็โพสต์ผ่าน Facebook นะครับโพสต์แบบนี้นะฮะเรียนพระท่านอนันต์ปัญญารชุนและคณะกรรมการรางวัลลูกโลกสีเขียวปตทผมมีความจำเป็นจะต้องคืนรางวัลนี้ที่ได้รับมาแก่ทางบริษัทในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ทางคณะกรรมการได้ให้กำลังใจและให้เกียรตินะฮะแก่ผมและภรรยาแต่ด้วยพฤติกรรมของบริษัทปตทที่ผ่านมาผมไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างภาพ อนุรักษ์ธรรมชาติของปตทได้ผมกับภรรยาจะนำถ้วยรางวัลมาส่งคืนในวันศุกร์ที่สองสิงหาคมณปตทสำนักงานใหญ่ปลผมขออนุญาตท่านอนันต์และกรรมการทุกท่านนะครับผมขอคืนเฉพาะถ้วยรางวัลส่วนเงินรางวัลหนึ่งแสนนั้นผมใช้ซื้อน้ำมันปตทของท่านหมดไปแล้ว
<laughs> อืม
ไม่เหมือนกับท่าน อาจารย์อาจารย์รังสฤษดิ์ใช่ไหมอาจารย์รังสฤษดิ์อาจารย์อวดิตเนี่ยท่าน
ใช่
ครับ
ท่านคืนทั้งถ้วยและคืนทั้งเงินเลย
คืนเงินด้วย
คือเงินด้วย
คืนเงินด้วยนะฮะเป็นท่านแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็มีท่านอื่นๆตามมานะครับวันนี้คือเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักข่าวอิสราเข้าไปทำนะฮะแล้วก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ต่อนะครับว่า คือคุณหมอรังสฤษดิ์ก็บอกนะครับว่าที่ผ่านมาปตทดำเนินการ มุ่งแสวงหาผลกำไรอย่างต่อเนื่อง โดยขาดความรับผิดชอบต่อสังคมโดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่เกิดขึ้นจนกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในอ่าวไทย ซึ่งในต่างประเทศหากเกิดแบบนี้จะมีการใช้มาตรการและแสดงความรับผิดชอบอย่างมากในขณะที่ปตท.กลับไม่เห็นหัวเราเลยนะครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้ลงไปในพื้นที่นะครับแต่จากการรับฟังข่าวจากสื่อนะครับก็เห็นว่ามีความพยายามที่จะกลบเกลื่อนข้อเท็จจริง นะครับ อย่างเช่นการสื่อสารไปยังประชาชนว่าน้ำมันรั่วเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นั้น มองว่าอาจเกิดขึ้นได้จริงหากเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องแสดงความรับผิดชอบทันทีทั้งรัฐบาลและปตท.ฉะนั้นตัวผมจึงไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ทั้งที่ความจริงรางวัลลูกโลกสีเขียวมอบให้เป็นกำลังใจกับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ นี่นะฮะแล้วยังบอกด้วยนะครับว่าปตท.ต้องลดกำไรขององค์กรลง แล้วนำส่วนแบ่งคืนสู่สังคมอย่างแท้จริงโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาในชุมชนที่ได้รับผลที่ได้รับผลกระทบไม่ใช่แค่ทำ ซี เอส อาร์ ปกติหรือแจกรางวัลเพื่อสร้างภาพลักษณ์เท่านั้น นี่อย่าลืมว่าองค์กรกำลังได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนมามาก
อืม
นี่นะฮะ